สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ในบทที่ 2 จักรพรรดิแห่งความมืด อยู่ในช่วงซอมบี้ระบาด กว่าจะเก็บมาครบ 47 ด่านนี่แบบเหนื่อยนะ โอเค รู้สึกจะเป็นด่านสุดท้ายบนดวงจันทร์สินะ เอาหีบสมบัติออกไป <laughs> ไม่ใช่ ไปเริ่มมาเลย โอเคครับ ด่านซอมบี้นี่คุ้มค่าอยู่นะ ถ้าชนะทุกด่านนะ แบบจบแล้วอะ มันจะได้พลังงานสูงสุดเพิ่มมา ไป คือค่อนข้างง่ายนะ เพราะว่ามันเป็นด่านของช่วงแรกๆ ผมจำชื่อ Uber แล้วผมไม่ได้ มันชื่อว่าอะไรนะ เอ๊ะ โรเจอร์ว่ะ ใช่ไหมนะ นี่ผมจำไม่ได้จริงๆนะ แล้วก็น้องน้ำแข็ง กดดูเลยแล้วกันนะ อ๋อ โลจิสตัส โอเค ส่วนไอ้บอสซอมบี้เนี่ย มันค่อนข้างน่ารำคาญนะ มันจ้องจะไปตีบ้านอย่างเดียวเลย คือผมก็อยากฆ่ามันอยู่นะ แต่แบบมันชอบมุดลงดินอะแล้วมันจะมุดไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงบ้าน เจอมันบ่อยอยู่ โอเค ตีบ้านเลย จบเลยแล้วกันนะ ส่วนไอ้บอสนั้นก็ปล่อยไป <laughs> โอเค เคลียร์ ได้เหรียญตามาด้วย มือสังหารซอมบี้ 2 แล้วก็ 10 กระป๋องแมว โอเค อันนี้ไม่มีผลอะไร เพราะผมเก็บสมบัติมาครบแล้ว นี่ อันนี้แหละสำคัญ พลังงานสูงสุด 50 โอเคครับ งั้นคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้แล้วกันนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ อาจจะเร็วหน่อยนะ